สวัสดีครับแมทชิงบัดดี้ไฟท์ โอเวอร์ไดร์ฟมาแล้ว เย้ระเบิด วันนี้นะครับ สั่งงัดมาแล้ว
ดีครับ
สวัสดีครับ
ปอยเองครับ
ปอยครับปอยเล่นอะไรวันนี้เอาอะไรมาเล่น
EX ครับ
EX
กาก้า EX
กา EX โอ้โหเอามาเต็มที่เลยเว้ย นี่ฝั่งนี้
สวัสดีครับ
นี่น้องใหม่ <laughs> น้องใหม่โอเวอร์ไดของจริงวันนี้โอเวอร์ไดที่แท้ทรูมาแล้วครับ
ใช่ครับ
เข้าอะไรมาครับรีเฟอร์
มังกรต้นตำรับ
มังกรต้นตำรับ
เดี๋ยว
มังกรต้นตำรับ
จะไป
ต้นตำรับ
ปรุงอะไรกิน
หิว
เอาใหม่ก็ต้มเนิร์ด
มังกรกำเนิดอ่า
ต้นกำเนิดนี่
ต้นมะกรูดต้นมะกรูด
ต้นมะกรูดพูดได้ดี
เทรนโดยพี่เตแล้วก็ตบพี่เตเฮ้ย
อืมใช่เฮ้ย
นี่มันสิทธิ์รักครูดีกว่า เอามาคอยต่อดีกว่า
เตก็ยืนเจ็บช้ำอยู่ข้างหลังนะคะ
มาเจนจัดครับ
แล้วยืนเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเตยืนหลังคนต่อสู้ฝั่งนู้นน่ะ
ตอนแรกก็อยู่ตรงนั้นเลยไม่ถามเลยพี่
แอบดูมือว่าแอบดูมือว่าไม่ได้
โอ้ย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 
ห้ามพูดนะห้ามพูด
แน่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 
ผมนั่งอย่างสมมติแล้ว
ไอ้พวกเด็กเกาะบอกไปไกล เตเด็กเกาะบอกบอย
บอกก่อนเริ่มก่อน สินะ
เบิร์นไหม
เบิ้ลไหมเบิ้ลเบิ้ลด้วย
เบิร์นเอาเลย
งั้นงั้น งั้นงั้น
งั้น
งั้นโอ้โห
อุ้ยเบิ้ล
เบิ้
สี่เ
ด้วย
ล
บิ้ลเป็น8
เป็น8นะครับ
เอาเลย
ผมไม่ต้องเบิ้ลโอ้8เหมือนกัน
แปด
อ้าวเสมอว่ะต่อครึ่งหลัง
เท่ากันแล้ว
ห้า
5เริ่มน้อยแล้ว
โอ้
4
4
สองสี่
โอเคครับ
แล้วนะเราตัวสับแป๊บ
ผู้เริ่มก่อน เอาโอเค
โอเคเดี๋ยว
ขออนุญาตแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้ว
ก็เตรียมเซตมือกันแล้วนะครับ
หลังจาก
เลี้ยงเกียรติด้วยนะครับอย่าลืม
โทรศัพท์ไปฟ้องแม่มา
มาโดนรังแก
โดนรังแกใครรังแก
ไอเต
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ฮะแต่เมื่อกี้
เออคิเบะคิเบะ
โอเคครับฝ่ายรีบฝ่ายเริ่มก่อนนะครับเริ่มเทิร์นได้แล้วครับคุณลีฟจั่วได้แล้ว
ไม่จั่วครับ
เฟิร์สผมเลยผมเชื่อใจพี่
ครับปึ๊บเขาจั่วได้อะไรกันนะไม่รู้เลย
เชื่ออะไรสภาพยังไม่เชื่อตัวเองเลย
อ่านด้วยลีฟอ่าน
ครับพี่ครับพี่ใจครับพี่ ชัดดอกครับ
ใจเย็นครับพี่
มีโค้ดแบบ โค้ดให้โดนตบ
ติดล้างกู
ติดล้างเขา
ตอนเล่นผมก็ต้องบอกมัน
อ๋อไม่มีสมาธิไง
สวัสดีคอครับ
อย่างเงี้ยบอกได้บอกว่าอ่าน
โอเคจ่าย3ส่งชาร์จ1
เฮ้ยมาเยอะ
แป๊บ
ตัวนี้ที่โดนแย่ถล่มไป
เออว่ะ พูดถึง ปราบแย้ มันมีประวัติหลายเรื่อง
มีต้นตำรับอยู่จั่วสองแหล
ไม่เอาไม่พูด
ตอนนั้น
เชิญ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำครับ
ต้นตลับห้าหัวก็ห้าหัวเถอะ
แล้วก็
นี่โดนสับคอขาดหมดเลย
เฮ้ยเรียบเข้าโซเปล่า แบบนั้นนะเข้าโซหรือเปล่าอ่านเข้าโซหรือเปล่า
มูฮ่าฮ่ารอ
อ๋อแล้วเข้าโซ เนี่ย
แบบนี้ให้ไปไหมครับ
ให้ไหมครับให้ไหมครับ อยู่ที่คุณครับ
ได้ปล่อย
โอเคกู
โอเค
ให้ครั้งหนึ่ง
เสียประโยชน์นะครับ
ให้ครั้งหนึ่งให้ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งขอหลายๆครั้งได้ไหม
อ่านดีๆ
เฮ้ยครั้งหน้าไม่มีครั้งหน้าไม่มีไงครั้งหน้าไม่มี
ข้างหน้าไม่มี
มีผลนะมีผลนะ
ขวาทำอะไรไหม
ปล่อย
เฮ้ย
สามเกต สามชาร์จ
เกตก่อนหรือชาร์จก่อน
ใช่เฉยพี่
อ่า
บุยเฉย
มันเป็นคอคอสไม่ใช่เหรอวะ
ใช่
อ๋อ
คอคอสต้องจ่ายแล้ว
ให้เขาบอกสามเกตจ่ายแล้วฮะ
อ่ะ
โอเค
ทำอะไรไหม
ไม่ทำนั่งดูเขาตีเรา
แขนเยอะ
แขนเยอะไปไหนเนี่ย
ปกตินะ
แขนซ้ายแขนขวามีแขน
ไม่โดนปรับมังกรทีเดียวก็ฟันหลุดหมดแล้วเนี่ย
อุ้ย ขายทิ้งไปแล้วอ่ะ
จบแล้ว เขาจะเป็นโฟอาร์มหรือเปล่า
อัลติเมทเจสเตอร์ไม่ใช่
เฮ้ย
ทำอะไรไหม คุณเคย
ดากอนไม่มีตัดเวท
ก็ถามเฉย
เขาไม่มีตัดอะเขาทำอะไรได้
อยากถามว่ามีอะไรหรอก เหงื่อแตกเลย
อ่านดี
ขยับ ขยับหน่อยนะเกะกะเลย
ๆขยับเกรดเข้ามาก็ได้นะถ้าไปฉีก ขยับเกรดเข้ามาก็ได้นะ
อยู่ในเฟรมอยู่ในเฟรม
ปกติวางเกตวางไกลอยู่
เฟรมเลย
จะตีแล้ว
อ่า
นี่ครับ
ง้างแล้ว
เฮ้ย
แม่
พีอ่ะ
ทำไม
สี่
แรงด้วย
แปะมันแรงยัง1 2 3 4ฮะ
จบเลย
ไม่มีอะไรต่อเลย
ไม่มี
โอเคเข้าเทิร์นดอ ไว้
ถึงเธอกับกาก้าครับ
ตีแบบวานอน
ไว้นี่คือ
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้นี่คือออกตัวยิงของครบยิงของครบ
เอ้า จริงพี่ว่าไงผมว่าไง
เขาเปล่าเขาเปล่าดูกันดีกว่า
ครับอันรอ
อ่า ว่าเป็นหนึ่งดอก
จ่ายหนึ่งเลือดครับ
มาแล้ว
คอลงมาหาไอเทม
มันคือกระรอกใช่ไหม
ใช่อะตัวอะไรไม่รู้ หาไอเทมหนึ่งใบจากกล่องการ์ดขึ้นมือ
คอนเวิร์ตสายพันธุ์ด้วยผมเอง
อะไรพี่ ผมเองก็จำเทคใบนี้ไม่ค่อยได้เลย หยิบแล้วนะหยิบแล้วนะอยู่ไหม
ความที่ไม่เกินหนึ่งใบกับขึ้นมือสับกองการ์ดจากนั้นโอเคถูกแล้ว ถูกต้อง
โอเคถั่วต้มเนาะ
แล้วก็น่าจะกระลอกเลยพี่
เอ้า
นางกระรอก
ยังเถียงเรื่องนี้อยู่
ต้องสับไหม
ดูจากหน้าตาแล้วกระลอกแน่นอน
กองสับไหม
อ้าวลืมให้เอาไป
สับของครับฉับ
ให้ให้ให้
ชึบชึบ
ให้ให้ให้
ให้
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 ให้ สามเกตบัดดี้คอช่องซ้าย
มานะครับลิง
ตกลงเขาเป็นลิงใช่ไหม
ลิงลิงลิง
อาจารย์
บัดดี้ จีบูทโอเวอร์ทำอะไรไหมครับ
ไม่ครับ
เปิดสาม
เฮ้ยเฮ้ยมาคุยอะไรกันความลับหรือเปล่า
รับสวรรค์
สองใบนี้ขึ้นมือแล้วที่เหลือเข้าเกม
สองใบขึ้นมือนะครับ
มีสมาธิ
เก็บจากสอง
นักแข่งไงเราเงียบไว้ก่อน
อันนี้โดนยิงเลื่อนไหม บนสนามมีอะไรกันยิงไหม
มีอะไรยิงเลือดไหมเหรอไม่จำไม่จำ
ไม่กันนะ คอใบนี้เอาหนึ่งใบที่เป็นมีจีบูทลงดอก เอาเป็นไนท์ดากอน
ชอบการที่แบบ
สับหน่อยครับ
สวัสดีครับพี่พงศ์สวัสดีนะครับคุณพร
ชอบว่ะ
ชาร์จ
5,000มาดูไลฟ์
ฮิว จั่ว ความจั่ว ขอดูดอกหน่อยนะครับ
ท้ายคลิปมีโฆษณานะครับ
ดูไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ตามภาคเก่า
เห็นไหม นี่ที่เข้ามาเขารอนิวไดเข้ามายืนดูนะ
หนึ่งเกต
นิวไดยังไม่
หนึ่งเลือดสวมใส่ครับ จ่ายหนึ่งเกตครับ เทคขึ้นเทคดำนะ
เอาเลย
เอาหนึ่งใบจากกองลงดอก
ไม่รอบเลย
อ่า
เอาเป็นเบสเซนทอร์
ไวซะด้วย
เกมไวเกมไว
ต้องสับไหม
ตอนนี้กาก้ากำลังทำ quest อยู่
เฮ้ยสองรอบเลยเฮ้ย
เขาจะสำเร็จหรือไม่
เสร็จแน่นอน
โอ้ เขาขู่แล้วครับ
ไม่ผมมาเสร็จเขา
เนาะ
ผมไม่รู้ซ้ำคืออะไร
คอใบนี้ทับ ขึ้นเทคใบนี้นะ
เอาเลย
ทิ้งมือหนึ่งชาร์จเกตแล้วก็ หยิบที่เป็น G Boot Base ขึ้นมือหนึ่งใบ
โอเค
เอาลิงขึ้นมือแล้วกัน สับหนะครับ
โอเคครับ เชิญ
ไอ้บอกเลยเนี่ยโทษฐานที่แกทำกับฉันไว้แกต้องมารับกรรม
จากทางชิดหน่วยไล่ครับกาอีอัง
<laughs> อ่า
เก็บ มอนเตอร์หรือไม้ตายที่เป็นเผ่ามังกรเทพครับเก็บมันไปหนึ่ง
โอเค
เทคเมื่อเก็บนะครับ
โอเค
ถ้าการที่ถูกเลือกเป็นดากอนชาร์จ2เกต
เดี๋ยวนะ ลำดับ
ยังไงนะ ตามลำดับนี่
อืม
อ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
ถูกต้อง
เออตาลาย
แต่ก็ลาย
เพราะว่า โอไดบางคนเขายังเคยชินกับกัน
ใช่ยึดติกาดี
ไม่ได้ ไม่ได้สลับ
กดเทคใบนี้ครับ G Boot EX Copy เป็นเบสเซนทอร์ ไนท์ดากอน
อืม
ทั้งเทิร์นนี้ power บวก1ล้านครับบวก2คีแล้วก็ทุกใบแจกทริปเปิลครับ แล้วก็เพนด้วย
ไม่ได้ไหมมันกันอะไรบ้าง
ฮะ ใบเนี้ย
ใช่ใช่กันอะไรบ้างอยากรู้
ไอเทมกันบึกันออกสนาม
การสนาม
กันใบ
กันใบ เลสได้ไหม
ได้ เลย
เขาถามมาแบบนี้
แถวนี้มัน
มาเลย
โอ้ย
ไม่มีการยิงเลือดแน่นะ ถามให้ชัวร์
ไม่มี
อ่ะสี่คิเพนห้ามยกเลิก1 ล้าน
อืมเมื่อกี้ battle ใช่ไหม
ใช่ battle battle battle
อืมใช้ได้เหมือนกันนะ
พี่บอลอันนี้ผมถามอะไรก่อนได้ปะผมพูดแทรกหน่อยได้ไหม
ทำไม
ได้ได้
อ่าว่าไง
ไอตัวกลางเนี่ยมันไม่ตายไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออใช่ตัวกลางไม่ตาย
นั่นแหละสิ
จังหวะข้างจะหาย
ให้ตีมืดไหมเพราะว่าตัวกลางมันไม่ตาย
วืดวืด
ถ้ายังมีแขนซ้ายแขนขวาอยู่มันไม่ตาย
อ๋อ
วืดวืด
ผมก็เลยขอถามไว้ก่อนนะ
โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับจัดขอบคุณครับจัด
วืด
แต่เขาไล่กันเนอะ
อ่ะเวอร์ อยากได้
แต่อยากไล่
เล่นไปไหนครับ
อืม ไม่ ไม่โดนจับเด็กได้ไหมนะ
จับได้จับได้ทั้งสนามเลย
สองใบนี้แล้วกัน
ปึ๊บปึ๊บ ลุกขึ้นมาด้วย
อืม
double ครับตีข้างนี้
โซกูด
โซกูดเนาะ triple
กูด
อ่า ไปนี้ครับพระสองเกตใจอีคัมมอน
โอเค
นี่ ใบบนสุดนะ เรียงไงวะ ผมเรียงไงนะ
อืม
ใบบนสุดไว้ไหนนะ
ไว้หน้าไว้หน้า
รู้สึกว่า
เนี่ย ลืมละ
มันก็เดี๋ยวนะแล้วมึงสลับไปเรื่อยโอเค
อ่ะอย่างนั้นแหละอ่ะ
ใช้ทีละใบอ่ะง่ายดิใช้ทีละใบ
โอเคแล้วคอ จะกองได้ใบหนึ่ง
มาครับการ์ดเพิ่มเวทง่ายๆดีๆ
ที่เป็นไซส์หนึ่งนะ
อ่ะ
เก่งๆโดยกาก้า
คอใบนี้ทับ
โอเคมี triple ใช่ไหม
ใช่ใช่
สับแล้ว
แล้วก็เทคเมื่อคอจาก กองนะจวนใบ มาทำไม อ่า ตี ใบนี้
ห้ามยกเลิกใช่ไหม
ยกเลิกได้ครับ
ห้ามยกเลิกได้
ตามใบ
ตีได้สามครั้งหรือว่าไง
ใช่ครับ แล้วก็เมื่อตี ชาร์จฮิวจั่ว
โอเค
ตีไปแล้ว
ยกเลิกแล้วก็
ไม่ห้าม stand
ไม่ใช่ห้าม stand
ใบนี้ห้าม stand นะ
ถูกต้อง
ชาร์จ
มา
ฮิว
ฮิว
จั่ว
โอเคตามลำดับไป
สวย บัตลิง
โอ้โหยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โห เปิดสาม จิ้มหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือ
อืม
เข้าเกต
ดูเลือดหนึ่งด้วย
ฮะ
ขอบคุณครับ
ดูเลือดหนึ่งด้วย ขอสปอตลิงก์หน่อยดูเลือดหนึ่งด้วย
อืม ถ้าใบนี้ จับ stand มาแล้วพวกนี้ยังไม่ได้ตีพวก double triple นี่ใช้ได้โอเค
ได้ปกติเรายังไม่ได้ใช้ก็ได้ปกติ
โอเคครับ final phase เลยครับ
แวนวีเล่นกี่โมงครับแวนมี
โอเคครับ
ได้ครับ 2 gauge
ต่อจาก แวนดีนะครับผม
stand ตีในไฟ final phase ได้
โอเคครับ
ใบนี้ห้าม stand นะ
ก็บอกกี่โมงก็
โอเค
ประมาณ
สี่ครึ่ง
สี่
แต่
สี่ครึ่งถึง5 โมง
อันนี้ขออยาก
ใส่ stand
สี่ทุ่มถึง5 โมงครับคือแวนเริ่มแวนวีนะครับ
ไม่ผมก่อน ผมชวนนะ มันใช่ป่ะแต่
ไม่
ก่อนถามก่อนมันแจกจะจบ turn หรือว่าจนจบได้เลย
จนจบ turn ครับ
โอเคถ้าจะจบ turn triple ได้
เลือกใบไหน ตีข้าง เฮ้ยหนาจัง
มาตัวใหม่
double
นะเอาจริง
triple
อุ๊ยอืม
หนาจริง กลาง
เว็บเยอะจริง
เริ่ม double
อืม
triple
อืม
เราปิดเขาไม่ได้
กุดเลย
ข้างหลังยากครับแต่กาอีทำ damage ไม่ได้
แน่นอน เพราะงั้นเราต้องจับเทป
จบเทิร์นแล้ว
โอ้ยนี่
เทิร์นจั่วสแตนบัดดี้ด้วย
ใช่
ตบสะกุดเลย
ชาดอครับ ใช้ใบนี้ครับ
ว่ามาครับ
จะอีกหนึ่งไลท์ปุ๊บ เลือกเป็นเทคล่างถ้าเรามีอันนี้อยู่ในสนามที่เป็นไซส์3เสิร์ชไซส์0ชื่อแตกต่างกัน
กี่ใบ
สองใบขึ้นมือ
ว้าวมันมาอีกแล้ว
ทำอะไรไหม
ฮะ
ทำอะไรไหม
ไม่ทำมันตัดไหม
เน้นถามเน้นถามอย่างเดียว
ไม่ทำเลยมันตัดไม่ได้มันขับแค่ใจ
แขนงอกมาอีกแล้วอีกสองข้าง
จิงเหลนแข่งงอกใหม่
เนี่ยครับตัดแล้วก็งอก
ต้องเอาปะเอาดาบอันนี้ใหญ่ซีเซเบอร์
จริงๆอะต้องบอกว่า มังกรอะมันเป็นวงวานเดียวกับจิ้งเหลน
อ๋ออย่างนี้
เออ
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
ส่งมาที่ขึ้นมือ
เพราะมังกรก็คือจิ้งเหลนที่ตัวใหญ่กว่า
เห็นแบบนี้อยาก
พ่น
บางตัว
เล่นมังกร
ไฟได้
บางตัวจะพ่นไฟได้จะมีปีกไทแดน
ขอซ้าย
ไอ้นี่
เฮ้ย
ทำอะไรไหม
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ไม่ทำ
แม่
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม ขอขวา
ครับแล้วก็หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง สาม
ชอบในการที่แบบวางสลับ
ทำนะทำ
ข้างกันอะ
ทำหน่อยทำจะมันวางสับได้ใช่ไหมซ้ายขวา
มันไม่ได้บอกว่าคอยไง
อ่าโอเค
ไม่รู้ว่า
หาในการที่วางสลับข้างกันอะ
เพราะว่า
แต่มาอ่านก็ได้มาหน่อย
ไม่ได้มีไม่ได้เขียนอะไร
เฮ้ยเปลี่ยนร่างใหม่
เออใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เปลี่ยนร่างใหม่
เฮ้ยมีวะ
อ่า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 
เฮ้ยมีเหรอ มีเหรอ
เราสามารถคอการนี้ลงในช่องซ้ายและต้องมีไอ้นี่อยู่กลาง
อ้าวเรียบร้อย
เอา สลับ
เรียบร้อย ต้องถามคู่แข่งก่อนมันก็แพ้เลยงั้น
ฮะแพ้เลยเหรอ
ก็
ก็มันในนั่นเห็นแล้ว
รอบแรกเราจำได้ไหมเราขอถูกไหมรอบแรกเราขอถูกไหม
ใช่ ใช่แล้วขอถูกไหม
รอบแรกถูกเลย
เออแต่ไม่ไงนั่นไง
แต่รอบแรกถูกไหมอันไหนซ้ายอันไหนขวาอลิส
รอบ
อันไหนซ้ายขวาพี่
ตอนนั้นได้ไหมรอบแรกวะ
รอบนี้อันรอบนี้ก็ได้รอบแรกเราไม่รู้
รอบนี้อ่ะ ค่อยสับเลยเหรอ
ฮะ
เข้าใจสับเหรอ
ไม่รู้
อยู่ที่เขาอะตอนนี้
เหลืองครั้งแรก
ให้ไปแล้วเคยให้ไปแล้วด้วย
ฮะเมื่อกี้ไม่เหลือง
เอาไงดีวะ
ยังไงดี
เอาไงดี อันนี้ขั้นแดงนะพี่รู้ไหม
ผมไม่รู้ว่าผมไม่รู้
ไม่
อันนี้ผมไม่รู้
ขั้นได้ไม่ได้แต่ว่าถึงขั้น มีผลมีผลมีผล
มีผล
อันนี้ผมไม่รู้
ให้ไม่ให้ก็ได้ให้ก็ได้เลย
แต่
แล้วแต่เราเลย
แล้วแต่เลย
เล่นต่อ
ให้ต่อให้ต่อก็เขา
ความมันนะความมัน
ประมาณ
ครับแต่ไม่ถูกต้อง
เขาอยากสับหัวหลุดอีก
ไม่เล่นเล่นเล่นเรื่อยๆเนี่ย
โอเคครับขอโทษด้วยครับ
ขอโทษจัดขอโทษที่จัดมันทำงานครับ เพิ่งมาอ่านเหมือนกัน
วันนี้ครับ
เข้าโซนหรือเปล่า
ใช่แล้ว เออ ต่อจำนวนการ์ดมังกรต้นตำรับ
ต้นตำรับ
เอาอีกแล้วอีกแล้วที่อยู่ในสนามจั่วหนึ่งแล้วก็ฮิวตามนั้นจั่วสามฮิวสาม
อยากให้กองเหลือ3ใบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสลับลำดับการ์ดดีๆเลยใจเย็น
จั่วสามพี่
ไม่ได้หิวไม่ได้ชาร์จ
โอเค
ไม่ได้ชาร์จพี่
ให้ชัดนะ
ก็หนึ่งสองสามแล้วก็
เฮ้ยเลือดมันเด้งเยอะ
เข้าสู่ปึ๊บ
อืมอ่านดีๆมันเข้าโซนเทพทุกตัวใช่ไหม
ชึบเอาเข้ามังกรต้นตำรับหนึ่งใบในสนาม
โอเค
ปึ๊บเอาเข้าเอามือเข้ามือ
โอเค ได้เรียกแล้วนะ
เรียกแล้วเรียกไปตัวนี้ครับ
มังกรต้นตำรับ
อืม
ต้นตำรับ
แย่งต้นตำรับ
โอเค
ใช่ใช่นี่ครับ
ไม่ผ่าน
มาจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้งอันนี้ เปิดห้าหาต้นตำรับ ไม่เกินสองใบกลับขึ้นมือ
ต้นตำรับ
ต้นตำรับชอบความต้นตำรับจริง
ห้าใบนะปึ๊บ ใช้อะไรก็ได้ใช่ไหม ชื่อแล้วก็เอาการ์ดที่เหลือเข้าเกต
กองเขาหน้าโม่เนาะ
ลำดับยังไงก็ได้ใช่ไหม
ใช่พี่ไม่ได้เขียนอะไรไว้
ที่เหลือเข้าเกต
ใช่เขาบอกว่าที่เหลือเอาเกต
เรียงระดับได้
ไปไหมครับตบยุง
อะไรอะกินเหรอ
ตบยุง
อ๋อ
จากวันนี้ขึ้นมือ
จัดมา
เข้าใจแล้ว โดนไม่ใจคอคอร์สเหรอ
ฮะ
คอซ้าย
แขนเขาเริ่มงอกเพิ่มแล้ว
เขียนเริ่มงอกแล้ว เราสามารถคอต้นกำเนิดโดยไม่จ่ายคอคอร์ส ไม่จ่าย
นี่เบื่อจริงของฟรี นี่ของฟรีเปล่า
ฟรี
อุ้ย ของฟรีอีกแล้ว
ใช่ของฟรีก็ดีนี้แหละ
ไม่ไหวเลย
โอ้อาร์ม
ความ
ไฟแล้วเนี่ยไอโฟป่ะโฟเนี่ยชัวร์โฟ
มา battle กันดีกว่า
ไอที่ตัดเข้าไปตัดไปเมื่อกี้งอกเป็นไฮด้าแล้วเนี่ย
เฮ้ย เขามีเพนเปล่า
ดูแป๊บ
ถามคนนั่งข้างๆก็ได้มีเพนไหม
พิมพ์อ่านได้ไม่ผิด
อ่านได้อยู่นะ
หยิบได้อะ
นั่งดูแถวนี้แหละเดี๋ยวก็เห็น
เช็คเองเลยดีกว่าเช็คร่วมชัวร์หรือเช็คเองดีกว่า
โซกา โซกา
มี triple attack
อ๋อ ตีกันเยอะจริง
มีตัวนี้ มีแค่นี้แค่เพนตัวเดียว
อ๋อมีกลางเพนนะ
ใช่แล้ว battle แล้วนะนี่ไม่จบหรอพี่
กลางเพนไหม
ยังครับยังครับ ยังไม่ตาย
เล่นกันอ่าน
ยืนเท่าไหร่อ่ะ
ยืน5,000เอง
5,000อ่ะ20,000
20,000
เพนสี่
ยกเลิกแล้วก็ห้ามสแตน
ห้า stand เยอะเลยนะอีกรอบ
5,000 5,000
5,000 5,000อ่ะตีเมื่อตีทำลายหนึ่ง
การทำลาย
กันด้วยใช่ไหม
อืม
การออกสนามไง
โอเค
ทำลายออกสนามนี่มันดีกว่าทำลายอีก
ตีเข้ามาเท่าไหร่ครับ
ไปแล้วครับ
เข้าเนาะ
เข้าครับ11,000
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไหมเคาน์เตอร์ได้ไหมการทำลายไหมกันเลย
อ่านจำสองแขนสองแขนค่านี้เหมือนอีก
ใบไหนกันไหม
อ่ะ
ใบหนึ่งกันอยู่หรือไม่ก็ตัวใจนี่แหละ
อันนี้ไม่โดนใบ
อ่ะ
ไม่โดนขึ้นมือไม่โดนถอดโซ
ก็แปลว่าไม่ได้การทำลาย
เคาน์เตอร์
เอาเลย
ก็ใบที่ตีเข้ามา counter attack
ตีเขาให้แล้ว
counter attack ก็โซออกไงเขาตีสวนอะ
อ๋อ ขอโทษ
คุณทอน
ไหวปะเนี่ย
ไม่ไหวไม่ไหว
ที่ผมสู้ๆครับผม
เมื่อกี้ตีแพ้กี่ครั้งแล้ววะหนึ่งวะ
รอบแรก
รอบแรกอะ นี่กันไหม
ฮะ
กันได้ปะ
การออกการทำลายหมดเลยทั้งสนาม
ดาบเคลือบ
อ่ะตีปะ
counter attack
อืม
ไป
ถอดผิด
แขนละ
เฮ้ยลิงหมดแล้วลิงผมมาไปแล้ว counter attack
เอ๊ะ ได้ไหม
ได้ จบการต่อสู้
ไม่ ลิงผมมาไม่อยู่แล้ว
ในการต่อสู้
นี่ทำไม่ได้
ไม่ใช่ว่ามันต้องอยู่ในสาม
อ๋อไม่ได้สิเออใช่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 เพราะว่า
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับมากลับมา
โซย้อน
โซย้อน
ไม่อยู่ในสนาม
อ่ะ สามคีย์เลือด
เฮ้ยเจ็บจัง
ดับเบิล
ตายแล้ว
ทริปเปิล
เอ้าแตกแล้วเย้
ขาดคอมโบมีไม่ตกหลุม
ขาดวิวไม่ตกหลุม
วิวไม่ตกหลุม
ขึ้นมือแต่ไม่มีการทิ้ง
มา
การทิ้งหมดแล้ว
อ่ะครับเขากำลัง อ่ะยินดีว่าจะแล้วดีกว่าเย้โฆษณากันนะครับ สำหรับบัดดี้ไฟนะครับของที่จะเสริมต่อไปก็คือ NBT
ขอโทษที่เล่นผิดนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
03 ออกเดือนสิงหานะ
สิงหาเพื่อนผมหนักกว่านี้
ปลายเดือนสิงหา เราเจอกันนะครับเอาวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยไปกันแล้ว
อันนี้แค่นิด
บ๊ายบายครับขอโทษที่เล่นผิดครับ
ND ND รอเลย ND รอเลย